วันนี้มาขอแนะนำบ้านนะคะ ชื่อหมู่บ้านเกษราวิลล์พระรามห้าบางกรวยค่ะ เป็นบ้านที่ตกแต่งสไตล์มูจิมินิมอลนะคะ ให้โทนขาวและน้ำตาลนะคะ เพิ่มความอบอุ่นให้กับคนในครอบครัวค่ะ ภายในบ้านนะคะ บ้านมี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับแขกค่ะ จอดรถในบ้านได้ หนึ่ง คันนะคะ บ้านหลังนี้เจ้าของเลือกวัสดุอุปกรณ์ตกแต่งอย่างดีเลยค่ะ ประหนึ่งเหมือนจะอยู่เองค่ะ เพื่อส่งงานคุณภาพให้กับทางลูกค้าผู้ซื้อนะคะ ห้องครัวด้านหลังนะคะ ก็มีการต่อเติมเคาน์เตอร์ครัวให้นะคะ ติดตั้งเตาแก๊สพร้อมเครื่องดูดควันค่ะ หลังคาและหมวกระบายอากาศให้เรียบร้อยค่ะ พื้นบันไดก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ พร้อมติดตั้งบัวบันไดให้ด้วยค่ะ ห้องนอนใหญ่นะคะ มีประตูเพื่อที่จะเปิดประตูเดินออกไปที่นอกระเบียงได้ค่ะ มีการติดตั้งเหล็กดัดเปลี่ยนประตูให้ใหม่ ปูพื้นกระเบื้องนะคะ แล้วก็เปลี่ยนหลังคาที่จอดรถนะคะ มองออกไปก็เห็นบรรยากาศรอบๆหน้าบ้านค่ะ ตามมาดูห้องน้ำที่ชั้นสองกันนะคะ เปลี่ยนกระเบื้องให้ใหม่ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ พร้อมติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อณฐาได้ตามรายละเอียดที่อยู่ในข้อมูลของทรัพย์นี้ได้เลยนะคะ